อ่ะทีนี้ เริ่มยากขึ้นแล้วครับไม่รู้ค่าทั้งหมด อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้ว มาดูนะ ซื้อมะม่วงมาจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งนี่คือไม่รู้แล้วว่าเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ นะครับ เขาบอกว่า เป็นมะม่วงดิบซะ 70% ในใจเรานะครับ นึกถึงเรื่องทางตรงทางตรงข้าม ถ้ามันยังดิบอยู่ 70% ของทั้งหมด ในใจเราควรไปนึก สิ่งตรงข้ามแล้ว สิ่งตรงข้ามของมะม่วงดิบคืออะไร สิ่งตรงข้ามของมะม่วงดิบ มะม่วงสุก แล้วมันต้องรวมกันแล้วครบ 100% ใช่ไหมครับ งั้นเห็นประโยคนี้ ควรนึกถึง เพราะฉะนั้น มีมะม่วงสุก เกิดขึ้นในใจเลยนะ อีก 30% ของทั้งหมด เนี่ย อันเนี้ยควรเกิดขึ้นในใจเราแล้วครับตอนที่เราอ่านเจอประโยคว่ามะม่วงดิบ 70% นะครับ แล้วเขาให้ค่าจริงมาตรงมะม่วงสุกครับ งั้นเราก็จับตรงนี้เทียบกันได้เลยครับ ตรงนี้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นค่าจริงครับ สามารถจะเทียบกันได้เลย นะครับ แล้วเขาถามเราว่ามีมะม่วงดิบมากกว่ามะม่วงสุกกี่ผล อย่างเงี้ยก็อาจจะคิดมะม่วงดิบออกมานะครับแล้วก็เอามาลบกับมะม่วงสุก หรือ ไม่คิดเลยเอารูปเปอร์เซ็นต์ของมันนั่นแหละ นะครับอย่างเงี้ย ดิบ สุก ดิบมากกว่าสุกเท่าไหร่ ดิบจะมากกว่าสุก แค่ไหนลูก 40% 70% ลบ 30% ก็ 40% เนี่ย 40% ของทั้งหมด อย่างเงี้ยไม่ต้องคิดจำนวนมะม่วงดิบออกมาก็ได้ โอเคไหมครับ ทำได้ต้องหลายอย่างลูกอ่ะ step หนึ่งพออ่านโจทย์ นะก็ควรจะรู้ว่าอ๋อมะม่วงทั้งหมดคือ 100% นะ โจทย์บอกมะม่วงดิบมี 70% แสดงว่ามะม่วงสุกก็ต้องเป็น 30% โอเคนะ สิ่งที่โจทย์ถาม ดิบมากกว่าสุก มีเท่าไหร่ ก็เอาดิบลบสุก ดิบจะมากกว่าสุกอยู่ 40% ของมะม่วงทั้งหมด นะครับ ค่าจริง540เป็นเรื่องของมะม่วงสุกนะครับ เอาละครับเนี่ยเราก็ดูว่าค่าจริงเป็นเรื่องอะไรนะครับให้เอาไปเทียบกับค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องเดียวกัน นะครับ540ตรงนี้เป็นเรื่องมะม่วงสุก มะม่วงสุก ค่าจริง540ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 30% เราก็เริ่มเทียบเลยครับงั้น 30% ของมะม่วงทั้งหมดก็คือ540ผล เนี่ยครับ อันเนี้ยมาจากตรงมะม่วงสุกครับ อันเนี้ยคิดมาจากตรงมะม่วงสุก 30% คือ540ผล เทียบเรทระยาง บรรทัดต่อมาก็ต้องเทียบ1ใช่ไหมครับ 1% จาก 30% ลดเหลือ 1% ลดลง30เท่า ค่าจริงตรงนี้ก็ต้องลดลง30เท่า เห็นนะเสร็จแล้วตัวคำถามเนี่ยมันถามดิบมากกว่าสุกครับ ซึ่งเรา มองเป็นเปอร์เซ็นต์เอาไว้แล้วเราก็เลยเอามาเทียบเลยครับ 40% ของทั้งหมด นี่คือเราไม่ได้หามะม่วงดิบเลยนะ โอเคป่ะ หาเลยว่าดิบมากกว่าสุกเท่าไหร่ นะครับ 1% เป็นเท่านี้ 40% เยอะขึ้น40เท่าก็เอา40คูณ นะครับตรงนี้ตัดทอนกันไปก็จะได้720ครับ สรุปได้ว่ามะม่วงสุกขอโทษมะม่วงดิบมากกว่ามะม่วงสุกอยู่720ผล นะ โอเคนะ ทำจริงๆคือแค่ตรงนี้เอง เพราะพวกนี้สิ่งที่เหลือเนี่ยอยู่ในใจเราเท่านั้นเลยครับ เกิดขึ้นเมื่อเราเห็นประโยคนี้ เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ในใจเราตรงเนี้ยอยู่ ตรงเนี้ยอยู่ในใจเรา แล้วตรงเนี้ยคือตรงที่ทำจริงๆ คือแค่นี้เอง สับสนไหมครับ วิธีที่สอง เนื่องจากว่ามะม่วงทั้งหมดไม่รู้ว่ากี่ผลก็เลยสมมุติว่าเป็น x ผล นะ แล้วเรารู้ตรงมะม่วงสุกเนาะ 30% ของทั้งหมด ซึ่งเท่ากับค่าจริง540นะครับ 30% ก็30ส่วนร้อย ของก็คูณ มะม่วงทั้งหมดก็ x แล้วได้540ย้ายข้างให้เหลือแต่ x ครับอยู่ฝั่งนี้คูณ30ส่วนร้อย นะ30ส่วนร้อยเป็นตัวคูณย้ายมาก็มาเป็นตัวหารนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะมันก็จะกลายเป็นคูณด้วย100ส่วน30นะครับตรงนี้ก็จะตัดได้ 1,800 x ที่ตั้งไว้คือมะม่วงทั้งหมดทั้งสุกทั้งดิบรวมกันนะ เนี่ยมะม่วงทั้งหมดเท่ากับ 1,800 สุก540งั้นดิบ ก็เอามะม่วงทั้งหมด 1,800 ลบมะม่วงสุก540ดิบก็จะเป็น 1,260 อันนี้จะได้ทั้งมะม่วง ทั้งสุกทั้งดิบอะไรก็ว่าไปนะครับโจทย์ถาม มะม่วงดิบมากกว่ามะม่วงสุกเท่าไหร่ก็เอามะม่วงดิบเป็นตัวตั้งลบมะม่วงสุก โอเคงงๆไหมครับ อ่ะใครเข้าใจแล้วยกมือสิครับ โอเค